ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับเนาะแล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกๆคนเลยนะครับเนาะ มื้อนี้เขยอุดรก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำ เอ่อพิธีการแห่บุญผะเหวดนะครับ ก็คือว่าบุญ ระเบียบพิธีบุญเดือนสี่ในฮีตของแบบอีสานเนาะแบบดั้งเดิมนะครับเนาะเมื่อวานนี้เขยอุดรก็ได้ ถ่ายทำมัน มื้อมื้อกินครับมื้อมื้อกินบุญเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็เลยเป็นมื้อแห่ครับแห่ผะเหวดมื้อนี้ก็คือว่าสิเชิญผะเหวดเข้าเมืองนะครับเนาะมื้อนี้เราสิมาเว้าความเป็นมา ของบุญผะเหวดนี่ครับให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้เกิดใหม่ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับผู้รู้จักวิธีว่าเออบุญเดือนสี่เนี่ยหรือว่าบุญผะเหวดเนี่ยมันเป็นความเป็นมามันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ก็สิขอเล่าให้ฟังเป็นคร่าวๆเนาะครับเนาะ บุญผะเหวดหรือว่าบุญพระเวทนะครับหรือบุญมหาชาตินะครับเนาะ บุญประจำเดือนสี่ตามฮีตของพี่น้องชาวอีสานนะครับยังสืบสานเป็นงานบุญใหม่ประจำปีของท้องถิ่นนะครับเนาะ มีระเบียบวิธีปฏิบัติแบบดั้งเดิมแตกต่างไปจาก ปัจจุบันอย่างไรนะครับ บุญผะเหวดนะครับมีความหมายเกี่ยวข้องกับ ชาดกเรื่องมหาเวสสันดรนะครับชาดกที่แสดงบารมีสิบประการนะครับของ พระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงเพียรเพียรนะครับบำเพ็ญเพื่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับในภาษาอีสานจะออกเสียง พระเวทเป็นบุญผะเหวดนะครับ จึงเป็นชื่อเรียกนี้เรียกว่าบุญผะเหวดนะครับบ้างก็เรียกว่าบุญมหาชาติ เพราะเป็นชาติการที่สำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้านะครับ ทวีบุญเจิมนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าได้กล่าวว่านะครับชาวอีสานมีความเชื่อที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ เทศนะครับมาลัยหมื่นมาลัยแสนว่า พระผู้จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตคือพระศรีอริยเมตไตร ใครอยากจะพบเห็นท่านและร่วมในศาสนาของท่าน จะต้องไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับ ฆ่าสมณชีพราหมณ์ ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน และจะต้องฟังเทศพระเวทหรือเทศมหาเวสสันดรชาดกทั้ง สิบสามกันให้จบ ในหนึ่งวันนะครับถือว่าได้ผลานิสงส์มาก แม้แต่น้ำมนต์ที่ตั้งไว้ใน ขณะเทศก็จะนำมาประพรม เพื่อกันเสนียดจังไรได้นะครับ การจัดงานบุญผะเหวดจะนิยมจัดในช่วงเดือนสามเดือนสี่หรือราวเดือนกุมภามีนานะครับเมษาก็อาจจะเป็นได้ครับทุกวันนี้นะครับใช้เวลาในการจัดงานรวมทั้งหมดสามวันนะครับ หมู่บ้านหรือชุมชนใดจะจัดงานบุญนี้ ก็จะมีการบอกกล่าวพี่น้องหรือหมู่บ้านใกล้เคียงให้มาช่วย และร่วมบุญกันนะครับ ทำให้เกิดสายสัมพันธ์และความสามัคคีนะครับ พระอริยานุวัตรเขมจารีสองพันหกนะครับปีพศสองพันหก ได้รวบรวมนะครับระเบียบการจัดงานประเพณีทำบุญผะเหวด ของภาคอีสานไว้นะครับซึ่งประกอบด้วย ขั้นตอนต่างๆดังนี้นะครับ หนึ่งกำหนดวันจัดงานบุญผะเหวดโดยผู้นำชุมชนนะครับ ผู้นำวัดและทายกทายิกาผู้เกี่ยวข้อง จะมาประชุมหารือกันเพื่อกำหนดวันจัดงานบุญผะเหวด หรือว่างานประชุม ประชุมบุญเดือนสี่นะครับ ซึ่งจะมา จะนิยมทำกันในช่วงเดือนสามเดือนสี่ ไม่จำกัดว่าจะเป็นวันขึ้นหรือวันแรมนะครับ เอาที่สะดวกนะครับ ซุมื้อนี้ก็เอาสะดวกเอาตามหมอลำนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็บุญบ้านหนองหัวคูนี่ก็คือว่า เอาตามหมอลำนะครับหมอลำเขาหาให้ก็เลยได้มื้อนี้ครับ สองหนังสือชาดก เรื่องมหาเวสสันดรที่ถูกบันทึกลงในใบลานด้วยอักษรธรรม ซึ่งมีทั้งหมดสิบสี่ผูกสิบสามกัณฑ์นะครับจะถูกแบ่งและกำหนด พระสงฆ์สามเณรให้เป็นผู้เทศในแต่ละกัณฑ์นะครับ สามหนังสือบอกบุญ ทีกานิมนต์ พระจากวัดต่างๆนะครับมาเทศ และมาร่วมงานนะครับพร้อมนำส่งหนังสือเทศกันต่างๆตามที่ได้ระบุไว้ไปยังพระสงฆ์สามเณรที่ถูกนิมนต์ให้มาเทศในกันนั้นๆนะครับ ส่วนพระสงฆ์สามเณรของวัดที่จัดงาน รูปที่มีความชำนาญในการเทศก็อาจจะถูกนิมนต์ให้มาเทศเฉพาะการพิเศษด้วยก็ได้ครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีการป่าวประกาศให้ชาวบ้านในชุมชนต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมงานบุญนะครับ นี่นะครับเป็นขั้นตอนการคร่าวๆนะครับเนาะ การจัดงานต่างๆนี่ก็คือว่าต้อง คนในชุมชนนะครับเนาะช่วยกันนะครับนะ การจัดสถานที่เพื่อต้อนรับโดยผู้นำชุมชนชาวบ้านพระสงฆ์สามเณรในวัดจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจัดสถานที่จัดเตรียมสิ่งของสำหรับ งานนะครับบุญนะครับและสำหรับต้อนรับผู้มา ร่วมงานบุญประกอบด้วยนะครับทำธงชัยนะครับ หรือธงหางยาว ผูกไว้กับปลายไม้ไผ่ปักไว้ทั้งสี่ทิศนะครับ ทำที่วางข้าวพัน ก้อนบูชาติดกับ หลักธงแปดอันนะครับฉัตรใหญ่แปดอันนะครับฝังติดกับ หลักธง ฉัตรน้อยแปดอัน ตั้งไว้บริเวณรอบธรรมาสน์นะครับ ขันหมากเบงแปดอันนะครับ ตั้งไว้ติดหลัก ธงรอบบริเวณนะครับขันหมากเบงสองอัน ตั้งไว้ที่หออุปคุตนะครับ ธงช่อทำให้ได้จำนวนเท่ากับธงชัยนะครับ นี่แหละครับ เป็นไอ พิธีการนะครับและ ที่ในการจัดงานนะครับมันต้องมีอย่างแน่บนเพจนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นลูกหลานนะครับ ที่ยังบ่ฮู้จักนะครับเนาะก็ ที่มาขอกล่าวให้ฟังในเป็นแบบ ย่อๆนะครับเนาะพอได้เข้าใจนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นงานบุญผะเหวดก็ พ่อแม่พี่น้องก็มากหน้าหลายตานะครับเนาะจากทางบ้านอื่นเนี่ย ทางกวางทางไกลได้ยินข่าวเนี่ยจากเขยอุดรเนี่ยครับ ที่เป้าประกาศไปทาง YouTube เนี่ยว่า มีบุญมีงานนะครับกับพ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็สอบถามมา งานมื้อใดครับว่าซั่น งานนี่เฮาก็มีตั้งแต่วันที่ ประมาณวันที่สองฮอดวันที่สามนะครับ จริงก็เป็นงานเมื่อวานนี่ก็คือมื้อกินบุญครับ มื้อนี้ก็คือว่ามื้อแห่ผะเหวดเข้าวัดนะครับเนาะ ฟังเทศน์ฟังธรรมฟัง เทศน์มหาชาตินะครับเนาะ สำหรับลูกเต้าเหล่าหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็อาจที่บ่ฮู้จักก็เขยอุดรก็ได้ถือโอกาสเอานำเรื่องบุญผะเหวดนี่แหละครับมานำเสนอให้ฟังว่าเออ มันเป็นบุญผะเหวดเนี่ยมันเป็นมาจั่งใด เฮาที่จัดเขานิยมจัดกันในช่วงใดนะครับเนาะ เออในงานแล้วมันต้องมีอิหยังแหน่ ต้องเป็นลักษณะแบบใดค่อยสิเป็นบุญผะเหวดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เขยอุดรก็ได้กล่าวประกาศให้พ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้ชิดติดเคียงหรือว่าพี่น้องทางอื่นทางไกลผู้อยากเข้ามาร่วมทำบุญฟังเทศน์ ฟังธรรมทั้งสิบสามกันนะครับกันผะเหวดนะครับเนาะก็เชิญได้นะครับเนาะที่บ้านหนองหอคูแล้วก็มื้อแลงนี่เฮาก็คณะหมอลำเฮาก็ได้มาตั้งฮ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวอุ๋งอิ๋งที่กำลังดังในโลกโซเชียลนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานเพื่อนฝูงทั้งอื่นทั้งไกลก็ อยากเข้ามาฟังลำฟังเทศน์ฟังลำทำบุญทำทานก็เชิญนะครับที่บ้านหนองหอคู ตำบลหนองหอคูอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีของเฮานี่แหละครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง เขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับเด้อเพื่อจะได้นำคลิปดีๆ มาลงสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายก็ทำบุญทำทานไปกับวัดกับวาก่อนนะครับเนาะ ถ่ายทำเรื่องเกษตรก็เอาไว้ก่อนนะครับเนาะให้จบบุญจบทานก่อนเขยอุดรก็ที่ไปติดตาม ทำคลิปมันคลิปอ้อยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมคือเก่าแล้วครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ